สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ All About Cactus Channel by Anne ค่ะวันนี้ถ้าใครที่ชอบไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีไม่ว่าจะปลูกให้เลื้อยคลุมดิน หรือว่าใส่กระถางตั้งประดับ หรือปลูกแขวนห้อยประดับตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ ที่ได้รับแสงทั้งวันยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ต้องต้นนี้เลยค่ะ ริบบิ้นชาลีด่างชมพู ปลูกก็ง่าย ดูแลก็ง่าย แล้วก็ทนแล้งได้ดีด้วยค่ะ ถ้าสนใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเข้ามาชมกันเลยค่ะน้องต้นนี้นะคะ ชื่อไทยก็คือริบบิ้นชาลีด่างชมพู ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Callisia repens Pink Lady ค่ะ แล้วก็อยู่ในวงของ Commelinaceae หรือ Naceae วงย่อยก็คือ Commelinoideae หรือ Noideae Commelinaceae นี่ก็เป็นตระกูลของผักปลาบนะคะ ที่เรารู้จักกันมากก็คือกาบหอยแครง คา genus คือ Callisia แล้วก็สปีชีส์ก็คือ C. repens มีชื่อสามัญเยอะเลยนะคะ เช่น Turtle vine Inch plant Creeping Inch Plant Creeping Basket Plant Bolivian Jew หรือ Pink lady Roselings แหล่งกำเนิดก็อยู่ในเม็กซิโก หรือ Central America South America แล้วก็ West Indies ลำต้นของเขาเนี่ยมีลักษณะอวบน้ำนะคะ สามารถเลื้อยได้ยาวถึง สามสิบ เซนเลยทีเดียว เรียกว่าลำต้นเนี่ยแตะดินตรงไหนก็จะออกรากได้นะคะ มีหลายสีค่ะที่เห็นนี้ก็จะเป็นสีชมพูด่างนะคะ หรือเราเรียกว่าด่างชมพูก็ได้ เห็นไหมคะ จะมีเป็นสีชมพูสีเขียวแล้วก็มีแถบขาวๆ นอกจากนี้ก็ยังมีสีเหลืองนะคะ แต่เขาจะเรียกกันว่าสีทองแล้วก็จะเป็นเขียวล้วนก็มีนะคะ แต่ที่นิยมกันมากก็จะเป็นด่างชมพูนี่แหละค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงสลับกันไปตามข้อของต้น มองดูคล้ายๆกับกลีบกุหลาบเหมือนกันนะคะ ขอบใบจะเรียบค่ะ แล้วก็มีขนอ่อนๆโดยรอบใบจะมีลักษณะเป็นรูปไข่ขนาดเล็กนะคะ โดยด้านบนเนี่ยจะเรียวกว่าด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นมนๆนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นลายชมพู มีลายเส้นสวยงาม สีขาวชมพูนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ ส่วนใต้ใบนะคะ ถ้าเราพลิกขึ้นดูใต้ใบเนี่ย จะมีลักษณะเป็นสีเบอร์กันดีนะคะ คือสีม่วงแดงนะคะ สีด้านล่างก็สวยดีนะคะ ความโดดเด่นของริบบิ้นชาลีก็อยู่ที่สีของใบนี่แหละค่ะ ขนาดของใบก็จะอยู่ที่ความยาว หนึ่งถึงสามจุดห้า เซน แล้วแต่ว่าเขาเติบโตขนาดไหนนะคะ แล้วก็สามารถกว้างได้ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง เซนติเมตรเลยนะคะ ลองดูลำต้นสองต้นนี้นะคะ จะเห็นว่าต้นทางด้านขวามือเนี่ยจะยืดยาวเลยเห็นไหมคะ ข้อจะยาว เว้นช่วง แต่ทางต้นทางด้านซ้ายนั้น ข้อจะถี่กว่ากันค่ะ ถ้าจะให้ถูกต้องคือต้องมีข้อถี่ๆนะคะ และเวลาที่เรามองดูเราจะเห็นว่าต้นเขาจะฟูแน่นค่ะ ที่ยืดนี่ก็เป็นเพราะว่าแสงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้สีต่างกันด้วยค่ะ ถ้าไม่โดนแสงเลยก็จะเป็นแบบทางด้านซ้ายมือคือจะออกเขียว ถ้าโดนแดดที่เหมาะสมก็จะได้เป็นด่างชมพูเขียวขาว ก็จะมีดอกนะคะ ดอกเป็นช่อกระจุกจะออกตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะคะ เป็นดอกสีขาวไม่มีกลิ่นค่ะ ดอกจะอยู่ในกาบรองดอก แล้วก็จะออกในช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่เคยเห็นดอกเหมือนกันนะคะ การขยายพันธุ์ก็จะใช้เพาะเมล็ดก็ได้นะคะ ปักชำหรือแยกต้นปลูกก็ได้ค่ะ แต่ง่ายๆที่สุดก็คือการปักชำกับการแยกต้นปลูกนี่แหละค่ะ ถ้าจะปักชำก็คือตัดตามข้อของเขานะคะ แล้วก็เอาไปปักชำได้นะคะ ซึ่งในคลิปหน้าก็จะได้แนะนำวิธีการปักชำให้ดูนะคะ ในเรื่องของการดูแลนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของแสงค่ะ ริบบิ้นชาลีนี้จะชอบแสงมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าโดนทั้งวันยิ่งดีเลย แต่ว่าไม่ควรเป็นแดดตรงๆนะคะ เป็นแดดที่อยู่ภายใต้การกรองสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะดีมาก แล้วจะได้สีด่างชมพูที่สวยงาม ถ้าเขาโดนแดดตรงๆเนี่ย สีเขาจะออกม่วงๆนะคะ ดีไม่ดีก็จะไหม้ไปเลย แต่ถ้าไม่โดนแดดก็จะกลับกลายเป็นสีเขียวค่ะ แถมต้นก็จะยืดตามข้ออีกด้วยนะคะ วัสดุปลูกจะต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ เขาจะชอบดินที่มีความเป็นกรดเล็กน้อย มีค่า พี เอช ที่ ห้าถึงหก จะดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ดินแคคตัสก็ได้ หรืออาจจะใช้ดินดำธรรมดาผสมกับ อินทรีย์วัตถุ เช่น อาจจะใช้มูลไส้เดือนหรือปุ๋ยคอกก็ยังได้เลยนะคะ กระถางก็ต้องใช้กระถางที่มีรูระบายน้ำได้ดี แล้วก็ขนาดเหมาะสมกับต้นที่จะทำให้รากเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ การรดน้ำก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อรักษาความชื้นในดิน แต่อย่าให้แฉะนะคะ ก็สังเกตดูว่าถ้าดินด้านบนเนี่ยค่ะ เริ่มแห้งเราก็รดน้ำรดให้ทั่วถึงเลยนะคะ โดยปกติอาจจะรดวันเว้นวันก็ได้ ถ้าต้นเขาอยู่ในที่ที่รับแสงทั้งวันค่ะ และควรจะหาที่วางที่อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีด้วยนะคะ สำหรับปุ๋ยอาจใช้ปุ๋ยอินทรีย์พวกมูลไส้เดือน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักได้นะคะ สักสองเดือนใส่ครั้งก็น่าจะเพียงพอค่ะ ปัญหาทั่วไปก็จะมีที่ต้นยืด ซึ่งเกิดจากแสงไม่พอหรือไม่ได้รับการตัดแต่งที่ดีนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยการตัดแต่งเขาค่ะ ข้อควรระวังก็คือต้นนี้จะมีพิษนะคะ เพราะว่าเขาจะมีผลึกแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งก็จะต้องระวังสัตว์เลี้ยงและก็เด็กเล็กไม่ให้ไป แทะเล็มได้นะคะ จะเป็นอันตราย ค่ะ ไปหามาสักต้นหนึ่งขยายพันธุ์แป๊บเดียวก็จะเต็มบ้านเลยนะคะ ลองดูนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูว่าเราจะขยายพันธุ์เขาอย่างไรนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ